จัดรถเก๋ง Honda Civic มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันถึง สี่ คันกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะ หากใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ พี่ๆขาดูคลิปนี้กันก่อนนะ แล้วก็รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวพารับชมทีละคันเลยนะคะนี่สภาพสวยนางฟ้านะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน หากใครที่กำลังสนใจหรือกำลังตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่ออมรถมือสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มัดรวมรถเก๋งแบรนด์หลักให้ได้รับชมกันถึง สี่ คันกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆคะสำหรับ สี่ คันนี้นะ เป็นตัว Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด อี แอล มีให้ครบจบเลยนะคะ มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ถึง หกแสนเก้าพัน บาทนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน เท่านั้นเองนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่สีขาวคันนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ตัวท็อปสุดสีขาวแบบนี้เลยนะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้เลขไมล์ สองแสน นะคะ แต่เป็นเลขไมล์แท้เลขไมล์เดิม รถหน่วย อ่า รถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะแน่นอนนะคะ ลูกค้านะ ไมล์เยอะไม่มีผลนะ ลูกค้า แต่รถสวยบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็กระจังด้านหน้าจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะตัวรถสีขาวสวยๆเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยลมดำแบบนี้นะ นี่สภาพสวยใหม่กริบพี่ๆดูบอดี้ตัวรถนะคะ เดิมทุกจุดนะ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกากอไม้มาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในคันนี้จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มี cruise control ให้หน้าจอเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์จะได้เป็นแบบออโต้นะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบจบเลยนะ ตัวเบาะด้านในจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะ สภาพภายในสวยใหม่กริบเลยนะคะ พี่ๆขาดูหัวน็อตเดิมๆนะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานนี่อยู่ครบหมดเลย เลขไมล์ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ลูกค้า นี่ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะด้านหลังยังใหม่อยู่เลยนะ นี่สภาพเบาะสวยกริบเลย อ่าสภาพเบาะสวยกริบเลยนะคะ พี่ๆดูบอดี้ด้านข้างเรียมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะ คันนี้มีสปอยเลอร์หลังมาให้แบบนี้นะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมีให้ครบเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะ กับราคานะคะ สุดพิเศษเลย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน นะคะ นี่หากใครสนใจคันนี้นะ แคปทะเบียนแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคันที่สองนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวรองท็อปนะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคาตั้งขาย ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน นะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะ จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้า คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะคะอลอย two-tone ปัดเงาแบบนี้เลย อ่า ล้อแม็กอลอย two-tone ปัดเงานะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว ภายในคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เช่นเดียวกันนะคะ แล้วคันนี้ได้เป็นวิทยุนะคะ เดิมโรงงานสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วย ระบบแอร์อันนี้ก็จะได้เป็นแบบออโต้แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ออปชั่นต่างกันไม่เยอะนะ แล้วเลขไมล์คันนี้วิ่งไปแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆโรงงานเลย ตัวเบาะระบายความร้อนได้ดีมากๆนะ บอดี้สวยนะคะ รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกามานะคะ คันนี้ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ กล้องถอยติดตั้งมีให้ครบเลยนะ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ราคาค่าตัว ห้าแสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ก็จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ หากใครสนใจคันนี้แคปทะเบียนทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของคันที่สาม คันนี้จะได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อ่ะ สองคันนี้นะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ คันนู้อ่ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคาเท่ากันเลยนะคะ พี่ๆ ราคา หกแสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ เลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะ นี่รถหน่วยอารถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะได้ตัวท็อปด้วยนะคะ สีเทาดำสวยๆนะ สีเทาดำสวยๆ แล้วก็ภายในได้เป็นสี two-tone แบบนี้ สีเบจแบบนี้เลยนะ พวงมาลัย multi หน้าจอ touchscreen แอร์ปรับออโต้เกียร์ออโต้นะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ นี่บอดี้สวยโครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้าดู ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา หกแสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วก็คันสุดท้ายคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองพี่ๆ นี่ สปอยเลอร์หลังมีให้นะคะ กล้องถอยมีให้ครบเลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังอีก สอง จุดนะ สภาพสวยใหม่กริปนะ กับเลขไมล์แค่ หกหมื่น โล นี่ภายนอกสีเทาดำ ภายในสีเบจแบบนี้เลย พวงมาลัยมัลติหน้าจอทัชสกรีน แอร์ปรับออโต้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ หนูพารับชมคร่าวๆไปก่อนนะ ต้องขออภัยด้วย ใครอยากได้รายละเอียดเต็มๆเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ หรือว่าจะนัดเข้ามาดูรถได้เลย พิกัดร้านนะคะ เอส พี Center Car นะคะ หนึ่งแปดหก นะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ นะคะ พี่ๆค่ะ หากใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน หากใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ